อากาศใกล้แล้วอันจะมาค่ะ FC เริ่มมาเต็มแล้ว แม่แม่อีสานเตรียมมาลัยแล้วค่ะ มาลัยภาคอีสานนะคะ รอรับลูกชาย เจอแล้วอันหรือยังวันนี้ ไม่
ยังไม่เจอเลยค่ะ
อ๋อไม่ได้ไปรับสนามบิน
พ่อไปรับแต่ไปไม่ทันแน่
อ๋อไม่ทันไลอันมาถึง บ่ายกว่าค่ะ
แม่ลูกมาบ่อยก็เลยได้มาแค่นี้
บ่าย
เพราะว่าต้องเตรียมตัวไปสุรินทร์อีก
อ๋อ อ๋อแม่บอกว่าแดดไม่ค่อยแรงเลยตากแดดไม่ทันเนาะ
เพราะว่าเพิ่งไปโคราชมา
<laughs>
แล้วก็เตรียมไปสุรินทร์ด้วย
มาลัยก็เลยจะน้อยหน่อยแม่บอกงี้เพราะว่างานลูกที
เดือนแม่ออกเดือนละครั้งแต่
อ๋อ
หลายครั้ง
โอ้ใช่เงินเดือนแม่ออกเดือนละครั้งแต่ลูกมีหลายงาน
ค่ะ หลายงานค่ะ
ไม่เป็นไรเนาะแค่มาดูก็ดีแล้วเลยอันบอก มาลัยน้ำใจเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร อะ เอามาให้ลูก
ทั้งโบสถ์ทั้งโบสถ์
<laughs> ทั้งโหวตอีก ค่ะแม่บอกว่าทั้งโหวตอีกแล้วมาลัยจะเยอะก็ไม่ไหว แม่เริ่มจะกรอบแล้วโดนตัวแตกไหมเนี่ย <laughs> เริ่มจะกรอบ
ฟังมา
ไม่เป็นไรมาค่ะ มากันครบ ฝากว่าปางโหวตได้นะแม่ ตอนนี้ต้องการ ให้แล้วให้แล้ว
อยาก มอบเงินให้น้องมะปรางโบสถ์
ได้มอบให้มาปางโหวตนะ อันนี้มาลัยสวยแม่ทำเองเหรอคะ อ๋อ อันนี้จะเอามาติดที่ไหนที่แขนเหรอ ของคออ๋อของคอ มาลัยเขาสวยงามค่ะ ก็
ก็เลยไม่รบกวนน้าปลา
อ๋อค่ะทำเองเนาะก็งามอ่ะอีสานฝีมือทำอะไรสวยจะตาย เนาะ สวยทุกอันเลยเห็นแม่แจงทำก็สวยแม่เขียวทำโฮมักก็สวย สวยทุกคนเลย
ใจแข็งไม่ได้
นี่มีคนสวยมาอีกแล้วอันนี้แว่น <laughs> เอาไปแต่ ดูแว่นแม่ป๊อกก่อนวันนี้แฟชั่นใหม่ เปิดร้านขายแว่นเหรอแม่
หงำกันเลยเนี่ย
เขาบอกว่า
นั่งกันแม่ป๊อก
เขาจะสั่งให้ครูเกตแล้วคนแย่งไป
ไม่ใช่สั่งมาแล้วแต่มีคนแย่งไป
เออมีคนแย่งไป
เสร็จแล้วมัน จะสั่งใหม่มันยังไม่ขึ้นเลย
ยังไม่ขึ้นเลย
ยังไม่ขึ้นยังไม่เจอ
วันนี้รองเท้าแดงเปล่าเอาแดงแต่เป็นผ้าใบ
แดงต้องเป็นชุดเป็นชุด
คราวที่แล้วก็เป็นแดงเพชร โอ้ย
แดงเพชรแดงมีส้น
วันนี้จะเอาไปเต้นไหมเนี่ยแม่
มี 5-6 คู่
โอ้มี5-6 คู่
สีแดงเฉพาะสีแดง
เฉพาะสีแดงซื้อเองเหรอแม่
ซื้อเอง
จะถูกจะแพงแดงเข้าไว้
ขอให้แดง
<laughs> แม่แข็งแรงมากเลย ใส่ส้นสูงได้ด้วยอ่ะเก่งมาก
นิดหน่อย
ดูบรรยากาศงานพอดีเป็นเสียงดัง
แต่ไม่นาน
อ๋อ
ค่ะนี่เลขที่อะไรแม่แปมเพิ่นบอก
เอาเลื่อนเก้าอี้กันละ ใครเลื่อนเก้าอี้ขึ้น เขาเลื่อนเก้าอี้ขึ้นอันนี้แม่มาจากกรุงเทพ แม่ก็ให้เลื่อนเก้าอี้ขึ้น